สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกเพจบ้านกูมีดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ หลายคนอาจจะงงหน่อยนะครับ เพราะว่าเอา หนุมานมาเยอะหลายพิมพ์เลยนะครับ จริงๆแล้วหนุมานเนี่ยเป็น ของสะสมของผม นะครับ เป็นของสะสมของรักของ ของผมเลยนะครับ แต่ว่าพอสะสมมากเข้ามากเข้านะครับ ก็เป็นคนชอบสะสมนะครับหนุมานนะครับ ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ แล้วก็ เจอแบบ ไหนพิมพ์ไหนก็สะสมนะครับ แล้วก็มาถูกโฉลกถูกชะตากับหนุมานของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ก็เลยสะสมหนุมานของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วมาตลอดนะครับ หรือไม่ก็เป็นหนุมานที่ พุทธศิลป์สวยๆก็จะเก็บสะสมนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ เป็นหนุมานทรงเครื่องนะครับ แบบนี้นะครับ หนุมานทรงเครื่องนะครับ ขอพรก่อนออกศึกนะครับ แบบนี้ ลงรักลงทองไว้ ลงทองรัตนะสวยมากนะครับ ตรงนี้ ก็จัดเป็น อันนี้ชื่อเฮงเฮงนี่ก็ติดตัวมาตลอดนะครับ เก่งมาก เฮงเฮงนี่เก่งมาก หาของเก่งมากนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ แคล้วคลาดมาหลายต่อหลายครั้งแล้วกับหนุมานเฮงเฮงเนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็น องค์นี้จะเป็นพิมพ์หมอบวันทานะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์หมอบวันทา แบบนี้นะครับ แกะจากไม้นะครับ แกะจากไม้ <coughs> ประวัติการทำการสร้างเนี่ยนะครับ ก็ฟังฟังมาก็เป็นน่าสนใจนะครับ เขาบอกว่า สร้างจากไม้โพบ้าง ไม้ลักบ้างนะครับ เป็นจากต้นลักรากไม้ลัก ที่หันไปทางด้านทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็ หลวงปู่ก็จะใช้ น้ำมนต์เสกน้ำมนต์ลดทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับ แล้วก็ เรื่อง เรื่องรายละเอียดพวกนี้นะครับ ต้องต้องไปดูในหนังสือหรือว่า เซียนเก่าๆเขาเล่าคนที่รู้จริงนะครับ มันถึงจะได้ แต่ว่า หนุมานสีฝุ่นนี้เล่นหาง่ายนะครับ เล่นหาง่ายก็คือทองก็เป็นทองนี้สีเขียวนี้สีดำนี้อะไรเนี่ยนะครับ พุทธศิลป์ก็จะต้องเหมือนเหมือนกันแบบนี้นะครับ เหมือนเหมือนกันแบบนี้ นี่ครับ องค์นี้หล่อมาก อันนี้ อันนี้ก็ นี่ครับ นี่ก็คัดเก็บเอาไว้นะครับเพราะว่าหล่อมากองค์นี้นะครับเป็นขนาดปกตินะครับ ถ้าขนาดเล็กจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ขนาดเล็ก จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ แต่ว่าการเก็บรักษา บางองค์สวยมากบางองค์สวยน้อยก็ ขึ้นอยู่กับผู้ใช้นะครับขึ้นอยู่กับการเก็บรักษา แต่ว่าองค์ไหนที่สีสันสวยงามนะครับก็จะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่ก็ ผมก็เก็บสะสมมาเรื่อยครับเจอหนึ่งองค์ก็เช่าหนึ่งองค์เจอสององค์ก็เช่าสององค์นะครับก็จะเช่าเก็บสะสมมาเรื่อยนะครับแบบนี้ เป็นหนุมานหลวงปู่บุญนะครับเป็นหนุมานหลวงปู่บุญหนุมานสีฝุ่นนะครับแบบนี้ แล้วก็ ถ้า องค์นี้นะครับ องค์นี้ก็จะ สวยแล้วก็แตกต่างนิดหนึ่งนะครับนี่ครับ ลงสีลงทองเหมือนกันนะครับลงทองลงสีเหมือนกันแต่ว่าองค์นี้เนี่ย จะฐานสูงนะครับเป็นนั่งชันเข่า แล้วก็ที่สำคัญก็คือเห็นไหมครับหน้าตาเนี่ยนะครับไม่ได้ใช้สีฝุ่นวาดนะครับแต่ว่าเป็นน่าจะเป็นการเขียนด้วยดินสอนะครับน่าจะเป็นการเขียนจานด้วยดินสอแบบนี้นะครับ ก็จะมี มี ความสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับองค์นี้ นี่ครับ หน้าตาน่ารักครับ นี่ครับหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มเลยนะครับน่ารักมากองค์นี้นะครับ นี่ครับ แล้วดูคิ้วเนี่ยแหมคิ้ว คิ้วนี่เกิดในวงการแน่นอนนะครับคิ้วนี้ นี่ครับ อันนี้อยู่กับผมมานานมากแล้วนะครับอยู่กับผมมานาน ห้าหกปีได้เนี่ยนะ แล้วก็ องค์นี้นี่ครับ องค์นี้ก็ นี่ครับองค์นี้เป็นแบบถือตรีนะครับมีอาวุธนะครับแบบนี้ถือตรีนะครับแต่ว่าองค์นี้เนี่ย เป็นยุคต้นนะครับเป็นยุคต้นแกะเอาไว้ได้สวยงามมากนะครับ แกะเอาไว้ได้สวยงามมากจะเห็นเครื่องทรงนะครับเครื่องทรงแกะเป็นตุ่มๆเป็นสองวานเป็นสร้อยเนี่ยนะครับ แกะเอาไว้ ได้วิจิตรมากนะครับ องค์นี้นะครับ พระมีความเก่ามากนะครับ เนื้อหาเก่ามาก แล้วก็สีนะครับ สีเนี่ยนะครับ จะดูจากยุคนะครับ จะจะเห็นถึงยุคเลยว่าสีเนี่ย ถ้าหลายคนเห็นนางกวักนะครับ นางกวักของหลวงปู่บุญนะครับ จะเป็นสีในยุคนั้นเลยนะครับ สีออกเขียวหัวเป็ดแบบนี้นะครับ เป็นสีแบบนี้นะครับ สีด้านๆแบบนี้นะครับ สีแดงแบบด้านๆแบบนี้นะครับ นะครับ มันจะมันจะคนละสีกันกับ นะครับ ยุค ยุคที่เป็น ยุคกลางนะครับ ยุคกลางจะเป็นคนละสีกันนะครับ อันนี้ดูหางนะครับ หางก็จะเป็นตวัดออกข้างแบบนี้นะครับ นี่ครับ องค์นี้นี่ ได้มาน่าจะ น่าจะสักกลางปีที่แล้วนะครับ ได้มาน่าจะสักช่วงกลางปีที่แล้วนะครับ องค์นี้เก่ามากครับ ถือตรีองค์นี้เก่ามาก หายากมากเป็นยุคต้นนะครับ หายากมาก แล้วก็ มีอันไหนอีก นี่นี่นี่ องค์นี้ก็สวยนะครับ องค์นี้ก็สวยมาก แต่ว่าองค์นี้ ไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้ไม่ทราบที่นะครับ ซูมไม่โฟกัสเนาะ นี่ครับ สวยมากครับองค์นี้ พุทธศิลป์สวยงามมากนะครับ แต่ดูจาก พุทธศิลป์พุทธลักษณะแล้วน่าจะเป็นลักษณะเฉพาะนะครับ แต่ว่าผมเองเนี่ย คือเป็นคนที่สะสม ด้วยความชอบพุทธศิลป์ แต่ไม่ได้สะสมแบบว่าบางคนเนี่ยเขาสะสมด้วยศรัทธาในตัวเกจินะครับ เหมือนศรัทธาหลวงปู่ทิมศรัทธา หลวงพ่อกวยศรัทธาหลวงปู่บุญอย่างเงี้ยก็จะสะสมเฉพาะ ที่ตัวเองศรัทธาในลักษณะนั้น แต่ผมอะผมชอบในพุทธศิลป์นะครับ ผมชอบหนุมาน ผมก็เลยสะสมหนุมาน ที่ตัวเองเห็นว่าสวยชอบนะครับ ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ เจาะจงว่าจะต้องเป็นเกจิไหนนะครับอันนี้ก็เป็นของสะสม นะครับ ของสะสมของที่เก็บมานะครับ ก็ อย่างที่บอกครับ บางทีผมก็ คือผมไม่ไม่ได้เลิกรักเลิกชอบ ก็เจอก็ซื้ออยู่ตลอดนะครับ เจอก็ซื้อเข้าอยู่ตลอด ซื้อเข้าแบ่งออก ก็จะมีคนที่เขาเห็นแล้วเขาก็เออรู้สึกถูกชะตาอยากได้อยากขอแบ่งได้ไหม ขอเอาไปบูชาได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถ้าข้อความมาสอบถามเนี่ยเออเจอองค์ไหนชอบองค์ไหนผมก็จะ แบ่ง แบ่งให้เช่าแบ่งให้บูชาอยู่เรื่อยนะครับ ก็แบ่งให้นะครับ เพราะว่าผมเองผมก็รู้สึกว่าจะถูกโฉลกกับ กับหนุมานนะครับผมก็จะได้มาเรื่อยเก็บสะสมมาเรื่อยนะครับมาเก็บมาเป็นหลายปีมากแล้วนะครับเก็บมาเป็นสิบ สิบปีแล้วนะครับเก็บมาตลอด เนี่ยอันนี้ก็เป็นเนื้อโลหะนะครับไม่ค่อยรู้ นะครับนี่ก็เป็นเนื้อโลหะ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อโลหะ ก็เป็นหนุมานที่ สวยอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นเนื้อโลหะ นี่ แบบนี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกัน นะครับ เพราะว่าผมเองผมสะสมเนี่ยผมก็ คือ ตัวเองจะ นี่ครับ นะ จะไม่จะไม่ได้ ไม่ได้เอานำออกมาแบบว่า ตีราคาเป็นเช่าบูชาเท่านั้นเท่านี้นะครับ ก็คือมีเนี่ยก็ไม่ได้ปิดได้บังนะครับไม่ได้ปิดได้บังแต่ถ้าใคร สนใจ อยากจะบูชาบ้างอยากจะสะสมบ้างอะไรเงี้ยก็ ทักมาติดต่อมานะครับขอแบ่งเช่าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับด้วยตัวเองศรัทธาอยากจะ อยากจะอยากจะมีแบบนี้บ้างอยากจะอะไรเนี่ยนะครับเราก็ เออโอเคนะครับเราก็ แบ่ง แบ่งให้นะครับเราก็แบ่งให้ นี่ครับ องค์นี้สวยมากองค์นี้เป็นงาแกะนะครับ เป็นงาแกะแล้วมีจานนะครับองค์นี้เป็นงาแกะแล้วมีจาน เนี่ยครับ ซื้อมาก็เขาบอกว่าหลวงพ่อแดง หลวงพ่อแดงปลุกเสก นะครับนี่ครับ อันนี้มีจานนะครับเป็น อยู่ตรงก้นนะครับตรงนี้ เป็นงาแกะ เห็นชัดไหมครับ มันไม่ค่อยซูมนะ ไม่ค่อยซูมแต่อันนี้ผม นี่ครับ สวยมากนะครับ เป็นงาแกะ นะครับ แล้วก็นี่ครับก็เป็น พิมพ์เล็กนะครับแบบนี้นะครับ เป็นวันทาพิมพ์เล็กเห็นไหมครับอันนี้เป็นวันทาพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็ก สวยๆเลยนะครับเนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับวันทาพิมพ์เล็ก นี่ครับ ก็จะเก็บสะสมไว้นะครับ สวยแชมป์แชมป์แบบนี้นะครับ สวยแชมป์สวยแชมป์แชมป์แบบนี้ก็จะจะไม่ได้ออกนะครับ ก็ไม่ได้ให้ใครนะครับ ก็เก็บสะสมไว้นะครับ เพราะว่า มันหายากแล้วครับ มันไม่ได้มีกันง่ายๆนะครับ ไม่ได้เจอกันง่ายๆนะครับ ไม่ได้เจอกันง่ายๆ หายากทีเดียว นะครับหายากมาก สวยๆแชมป์ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็น จิ๋วนะครับ องค์จิ๋ว นะครับ ขนาดจิ๋วเนี่ยจะเล็กมากนะครับ ยิ่งเล็กยิ่งหายากนะครับ ยิ่งเล็กยิ่งหายากนะครับ แบบนี้นะครับ หน้าตาคมติดชัดหล่อเหลาทุกองค์ครับ ลูกเต้าผม ลูกเต้าผมหล่อเหลาทุกองค์นะครับ แบบนี้ นะครับ องค์เล็กๆเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างพิมพ์จิ๋วแบบเนี้ยนะครับ พิมพ์จิ๋วแบบเนี้ยนะครับ เล็กๆเนี่ยนะครับ คือสามารถวางบน บนเหรียญบาทเนี่ย ได้ สองถึงสาม องค์เลยนะครับ เล็กขนาดนั้นเลยนะครับ เล็กจิ๋วมากนะครับ จิ๋วมาก นะครับ ถ้าเทียบกับพิมพ์ปกตินะครับ เห็นไหมครับ เล็กจิ๋วมากนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ เอาหนุมานมาให้ชมนะครับ พอได้ ได้ชมได้ดูนะครับ มาของที่ผมสะสมไว้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำ คลิป แบบไหนคลิปอะไรให้ดูน่าสนใจนะครับ เราเองเราเป็นคนชอบ เราเป็นคนชอบ เราเป็นคนสะสมนะครับ ของ ในแบบต่างๆนะครับ ผมก็ มีสะสมแบบนั้นแบบนี้นะครับ ผมก็เอามา ทำคลิปเอาไว้ในช่องของตัวเองนะครับ เอาไว้ในช่องของตัวเอง เผื่อว่าจะเป็น การ เปิดโลกทัศน์แบ่งปันความรู้นะครับ อาจจะได้ความรู้ไม่มากหรอก แต่ก็ให้รู้ว่าเออแบบนี้เขามีเล่นหากัน แบบนี้เขาเป็นของสะสมกัน แบบนี้เออเพิ่งเคยเจอ เพิ่งเคยเห็นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเรามา ติดตามคลิปต่อๆไปนะครับก็ฝากแอดไลน์นะครับฝาก กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆนะครับถ้าจะขอบคุณมากถ้าจะกดแชร์ให้เรานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ